สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT1 มีนา 64 นะครับ เขาให้ใช้สถานการณ์ต่อไปนี้ใช้ในการตอบคำถามข้อ 26 กับ 27 นะครับ การว่ายน้ำแบบผลัดผสม เป็นการแข่งขันว่ายน้ำที่แต่ละทีมประกอบด้วยนักว่ายน้ำจำนวน 4 คน โดยนักว่ายน้ำในทีมแต่ละคนจะต้องว่ายน้ำคนละ 1 ท่า ดังนี้ คนที่ 1 ว่ายท่ากรรเชียง คนที่ 2 ว่ายท่ากบ คนที่ 3 ว่ายท่าผีเสื้อ คนที่ 4 ว่ายท่าฟรีสไตล์ ชมรมว่ายน้ำเงือกสยามฉลามไทย มีสมาชิกจำนวน 6 คน คือ แก้ม ข้าว คิม เงาะ เจด และฉัดนะครับ อันนี้คือสถานการณ์ที่ให้ ในข้อ 26 ถ้าชมรมว่ายน้ำเงือกสยามฉลามไทย ต้องการจัดสมาชิกของชมรม 4 คน เพื่อเป็นทีมเข้าร่วมแข่งขันว่ายน้ำแบบผลัดผสม โดยที่สมาชิกในชมรมทุกคนสามารถว่ายน้ำได้ทุกท่าของการว่ายน้ำ แล้วชมรมจะมีวิธีในการจัดสมาชิกเพื่อแข่งขันว่ายน้ำแบบผลัดผสมที่แตกต่างกันทั้งหมดกี่วิธี ในข้อนี้นะครับก็มันเป็นการแข่งนะครับ มีคนที่ 1 คนที่ 2 คนที่ 3 คนที่ 4 เราใช้ทฤษฎีการนับในการทำนะครับ แต่ละคนว่ายได้ทุกท่านะครับ ดังนั้นคนที่ 1นะครับ หรือก็คือท่ากรรเชียง คนที่ 2 คือท่ากบ คนที่ 3 คือผีเสื้อ แล้วก็คนที่ 4 ว่ายท่าฟรีสไตล์ เราเลือกมาเป็นลำดับนะครับ ในที่นี้มี 6 คนให้เลือก ถ้าเลือกไปแล้ว 1 คน คนถัดไปจะว่ายได้แค่ท่าเดียวนะครับแต่ละคนที่เลือกมาว่ายได้คนละ 1 ท่าเท่านั้นนะครับ ก็เลยกลายเป็น 6 5 4 แล้วก็ 3 นะครับ ก็คือลดกันไปนะครับจำนวนคนลดลงในการเลือก ดังนั้นตัวนี้ออกมากลายเป็น 360 วิธีนะครับ ในการเลือกทีมผลัดผสมนะครับ เราก็ใช้เป็นทฤษฎีการนับเข้ามาเกี่ยวข้อง ทีนี้ในข้อ 27 นะครับ เขาบอกว่าถึงแม้ว่าสมาชิกในชมรมจะสามารถว่ายน้ำได้ทุกท่าของการว่ายน้ำแต่สมาชิกแต่ละคนมีท่าว่ายน้ำที่ตนเองถนัด ดังข้อมูลในตารางต่อไปนี้ ท่าการว่ายน้ำในการแข่งขันนะครับ แล้วก็รายชื่อ กรรเชียงเป็นแก้มนะครับ กบเป็นข้าวกับคิมนะครับ ผีเสื้อเงาะกับเจดเป็นคนถนัดนะครับ ส่วนฟรีสไตล์เป็นแก้มเงาะเจดแล้วก็ฉัดนะครับ ถ้าชมรมว่ายน้ำนี้ต้องการจัดสมาชิกของชมรม 4 คน เพื่อเป็นทีมเข้าร่วมแข่งขันว่ายน้ำแบบผลัดผสม โดยที่แต่ละคนได้ว่ายท่าว่ายน้ำในท่าที่ตนเองถนัด แล้วจะมีวิธีในการจัดสมาชิกเพื่อแข่งขันว่ายน้ำแบบผลัดผสมที่แตกต่างกันทั้งหมดกี่วิธีนะครับ เหมือนเดิมนะครับ พี่แบงก์ก็มาลองคิดดูว่าถ้าเป็นกรรเชียงเลือกใครได้บ้าง นะครับ ท่ากบ ท่าผีเสื้อ แล้วก็ท่าฟรีสไตล์นะครับ ปรากฏว่าในท่ากรรเชียงมีคนถนัดคนเดียวนะครับคือแก้มนะครับพี่แบงค์เลยมีแค่1ทางเลือกเท่านั้น ส่วนท่ากบมีข้าวหรือคิมนะครับมี2คนที่ถนัดเลือกใครก็ได้นะครับเป็นข้าวหรือคิมนะครับ ส่วนในท่าผีเสื้อ ก็เลือกได้2คนนี้นะครับคือเงาะหรือเจดนะครับ ทีนี้ในท่าฟรีสไตล์เงาะกับเจดเนี่ยเราเลือกไปแล้ว1คนนะครับดังนั้น2คนนี้มันเลยจะกลายเป็นว่ามันเหลือกลายเป็น3คนให้เราเลือกนะครับก็คือมีแก้ม มีฉัตร แล้วก็เป็นเงาะหรือเจดคนใดคนหนึ่งนะครับเพราะว่าคนหนึ่งจะมาไหว้ผิดท่าผีเสื้อไปแล้ว นะครับดังนั้นในข้อนี้ ขอโทษนะครับพูดผิดไปนิดนึงแก้มไหว้ท่ากรรเชียงไปแล้วนะครับดังนั้นแก้มก็จะมาไหว้ตรงนี้อีกไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็เลยเหลือฉัตรแล้วก็เงาะหรือเจดนะครับขอโทษทีพี่แบงค์พลาดตรงนี้ไปนิดนึงนะครับดังนั้นตัวนี้กลายเป็น2คูณ2คูณ2ซึ่งก็เลยกลายเป็น8วิธีนะครับดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงตอบข้อ2นะครับก็ในทั้ง2ข้อนี้เป็นทฤษฎีการนับนะครับ คล้ายๆกับเป็นเรื่องของคำว่าความน่าจะเป็นนั่นแหละไอตัวนี้คล้ายๆเป็น NE ส่วนอันเนี้ยคล้ายๆกับเป็น NS นะครับ ก็ใช้สถานการณ์เดียวทำ2ข้อนะครับ ตอบทั้ง2ข้อตามนี้เลยนะครับ